อยู่ไหมจ๊ะหนู
ต่อเลยจ๊ะ
สภา MC อยู่ไหมจ๊ะ ลุงขอฝากข่าวไว้หน่อย MC ไม่มีคนอยู่เลย
เออ ไม่อยู่อะครับ
อ๋อ ได้จ้ะ ก็ลุงนะ ฝากหนูไปบอกเขาอีกทีได้ไหม
เออได้ครับเออ
ก็ลุงนาเข้าไปเล่น MC ไม่ได้แล้วนะ ลุงติดปัญหา OC
อ๋อครับ
แล้วถ้าเขาถามว่าติดปัญหาอะไร ก็ลุง ก็ขออนุญาต OC ได้ไหม
ครับ
เออ พอดีข้างบ้านเขาแจ้ง ตำรวจ มีปัญหากันสองครั้งแล้ว แล้วตำรวจมาคุยแล้วก็
ครับ
เขา บอกให้หยุด แต่ก็ วันถัดมาข้างบ้านเขาก็ย้ายออกแล้วล่ะ ไม่มีปัญหาละ แต่ว่าถ้ามีข้างบ้านมาย้ายมา อีกจะมีปัญหาครั้งที่สามมันจะวุ่นวาย ต้องไป ทำข้อตกลงอันเทศที่เทศบาลอะไรต่ออะไรอีกไง
อ๋อ
ลุงก็ตัดปัญหา แต่ก็ยังจะอยากมาเล่นอยู่ ยังจะมาเล่นคุกคีกับ MC อยู่ แต่ก็ไม่ได้เข้าแก๊ง
ครับ
จ้ะ ตามนี้นะ
เออถ้างั้นเดี๋ยวอันเนี้ยพี่อยากจะบอกสภาฝ่าย MC กิจกรรมให้นะครับ
ได้จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวให้เขาติดต่อกลับอีกทีหนึ่งนะ
เมาลุงเมาข้าวเมา
ได้ครับ
เบอร์ เบอร์
เจอเลยครับ
10958จ้ะ จ้ะ ก็ โทรหา
เบอร์เบอร์อะไรนะ10998
10958จ้ะ
อ๋อ10958
ก็
ได้ครับเดี๋ยว
โทรหา MC โทรหาเอนวเนียโทรหาจาขอบแล้วก็ไม่มีใครอยู่เลยโพสต์ทวิต
อืม
ก็ไม่มีใครอยู่เลยติดเทรน ลุงก็ขอฝากด้วย
น่าจะแบบเลือกตั้งอะครับก็เลยอาจจะไม่ว่างเข้ากัน
อ๋อจ้ะจ้ะ ลุงขอฝากด้วยนะ
ครับ
โทษทีจ้ะ
ครับครับ ครับโชคดีครับ
พอดีลุงต้องออกแล้ว
โอเคครับโชคดีครับ